มา มา จะพาไปกินลูกข้าว มา มา มาเอ้ย มานำแม่เพีย แม่พาไปกินลูกข้าว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มา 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 ไปกินลูกข้าวลูก นี่ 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 ไป ไป มา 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 กินลูกข้าว มาเร็ว มาเร็ว ไปเร็ว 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 กินลูกข้าว เร็ว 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 ไปเร็ว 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 ปล่อยโลดอีสับนะ ไปเร็ว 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 ไปเลยนี่ ไป ไปพากินลูกข้าว นั่นน่ะ พาเด็กๆ ไปกินลูกข้าวนะคะ เนี่ย เลี้ยวเนี่ย นอนน้ำคราวเดียวตัวเนี่ย บ่ทันหล่อนซ้ำ งามใจฮอดบ่นอนน้ำซ้ำ ไป พาไปกินลูกข้าวงามๆ ปล่อยดู ปล่อยมือดู ปล่อยให้แหนดู หญ้างามก็ได้ หญ้างาม แหนไปโลดลูก หญ้างามก็ได้ กินเลย กินไปนำทางเลย พาไปกินลูกข้าวนะคะ พามาลงท่งมีลูกข้าว <laughs> หมุนป่ามา ปล่อยเลย ปล่อยโลด เอา มันก็สิย่างไปเองจ้ะ พุ้นล่ะ ขวามือผัวแหล่ปื้อๆ อยู่ผัว เห็นบ่ ย่างนำหนานไปพุ้น ยังไม่ถึงที่ที่มีลูกข้าวเยอะ เดินไปอีกหน่อยจะมีลูกข้าวเยอะมาก พามาลงกลางทุ่ง ไปแล้ว หม่ำแล้ว <laughs> โดดโดดโดดร้องแล้วนะมา ดีใจหลายเลย <laughs> ได้มากลางทุ่งดีใจหลายนะมา ได้มาดีใจหลาย ได้ออกบ้าน คือจั่งคน คือจั่งเด็กน้อยได้ไปเที่ยวล่ะ เอ้า <laughs> จั่งเด็กน้อยออกบ้านไปเที่ยวล่ะ ดีใจหลาย พาไปกินลูกข้าว เห็นลูกข้าวอยู่นาเพิ่นงามคักงามแน่ จูงมาไกลก็มาเด้ อยากให้ไปกินลูกข้าว ลูกข้าวเขียวปื้อๆ พาลูกๆ <laughs> พาลูกๆ พาขี้ไถมากินลูกข้าว ใกล้ฮอดแล้วลูก ใกล้ฮอดแล้ว ผุ่นเขียวปื้อๆ อยู่ผุ่น ต้นหน้าผุ่น ดีใจหลายผุ่น โดดโดดโดดดง น้อยๆ แน่ๆ ก็มักกินลูกข้าว คือหันหน้าไปทางพุ้นละซับ คือบ่มานั่น นานตาเลนี่แหม แหลเอ็นเอ็นอยู่ตะ มักคักเด้ มักย่างนี่ ย่างหากินลูกข้าว ไปไวแท้เด้ คันปล่อยให้ไป เรามาออกกำลังกาย พาเด็กๆ มากินลูกข้าวกัน หาย่างกินลูกข้าวไปเรื่อยๆ ลูกข้าวหลาย แหล่เอ็นเอ็นอยู่ผุ่นลูกข้าว ลาวกิน ลาวกิน น้อยๆ น่ะ สิแล่นไปใส่บักเขือเพิ่นเด้น่ะ เพิ่นอันใส่น้ำวีเน็ต หอมไฮๆ อยู่น้ำวีเน็ตอ่ะ อู้ เห็นดอก ลูกข้าวเขียวปื้อๆ อยู่งามหลาย พามากินลูกข้าวจ้า เด็กๆ มักหลาย มักกินลูกข้าวนี่ ฮอดมื้อแลงขี้โผไข่ป่องล่ะ พากินขี้โผไข่ล่องล่ะ เขียวปื้อๆ อยู่ มีแต่ลูกข้าว เขาชอบกินนะคะ ชอบมากเลยแหละ วิตามินดีมากคือลูกข้าวนะคะ เพราะว่าเขามีเม็ดข้าวอ่อนๆ ด้วย วิตามินจะเยอะมาก ควายกินแล้วจะอ้วน กินแล้วอ้วนนะคะ เขาจะชอบ ตัวเล็กตัวใหญ่ชอบหมดเลย <coughs> งามใจมาหาหมู่ละ เด็กๆ ก็ชอบกิน หากินลูกข้าวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ออกกำลังกายจ้า ตอนบ่าย 3 โมงกว่านี่เฮาพาออกกำลังกายเด้ หญ้าอยู่ในคอกก็กินบ่เบิด แต่ว่าพาเขามากินวิตามินลูกข้าว พาจูงมา พาย่างมา หากินลูกข้าวมันหลายเนาะ ลูกข้าวหลายมันมีวิตามินดี กินแล้วอ้วน เขาชอบกินด้วยแหละ เป็นตาแซ่บอ่อนๆ นี่ น่าอร่อยมากนะคะ ย่างลงกลางท่งกับแม่นละ ฤดูนี้เป็นฤดูลูกข้าวเกิดนะคะ เด็กน้อยๆ <laughs> มาไกลเติบเด้อ ส่วนสิฮอดเนี่ย อยากพามา อยากให้มากินลูกข้าว อย่าย่างไวหลายแม่ลูก ย่างไวหลายแม่ ใส่ใจกินได้ไหม โอ้โห ไอ้หมาขวดหนูอะ ไอ้หมาขวด แน่นอนแท้ ย่างไวโพด ค่อยๆ กินไปตัวลูก อย่าย่างไวไหม นี่คือรางวัลของการเดินมาไกลนะคะ เขาจะได้กินลูกข้าวงามๆ เขาชอบกินแล้วมีวิตามินดีมาก กินแล้วอ้วน เขาจะมีเมล็ดข้าวด้วยเนาะ มันจะมีวิตามินข้าวกำลังพอดี แล้วเขาชอบกินด้วย ตาสะออนลูกเขา วันนี้เราพามาเลี้ยงควายกลางทุ่งนานะคะ เดินมาไกล แต่ก็พามา เพราะว่าลูกข้าวเยอะ กินไม่นานก็อิ่มนะคะ มาแล้ว <laughs> ลูกสาว น้องน้ำว้า ได้ยินเราเรียกนี่วิ่งเลยนะ น้ำว้าเนี่ยวิ่งเลยนะ